สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับหลวงพ่อสด วัดปากน้ำภาษีเจริญเหรียญเงินนะครับ พระมงคลเทพมุนีนะครับ เหรียญนี้มีการจัดสร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อย เป็นเหรียญภัตตาหารนะครับ ที่หลวงพ่อสดนะครับ ได้มีการให้ลูกศิษย์ลูกหาในการจัดสร้างนะครับ ซึ่งในตอนนั้นนะครับ มีญาติโยมนะครับ ที่จะมาถวายภัตตาหาร จึงมีการสร้างเหรียญนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งมีสองเนื้อด้วยกัน นั่นก็คือเหรียญเงินและ เหรียญทองแดง ไกล ทองครับ นะครับ ซึ่งในตอนนี้ผมก็ไม่ทราบจำนวนที่แน่ชัดว่าจำนวนสร้างที่เท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวยังไงนะครับ ผมจะพลิกให้ดูด้านข้างนะครับ ซึ่งเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับ ปึ๊บนี่ด้านด้านนี้นะครับท่านผู้ชม เหรียญก็จะเป็นลักษณะเนี้ย นะครับ ผมไม่รู้ว่าเหรียญนี้นะครับท่านผู้ชมจะดูแท้หรือเก๊ยังไงนะครับ ผมไม่ทราบเช่นกัน แต่ผมดูแล้วผมชอบนะครับ ถ้ามีคนเปิดมานะครับ ผมก็จะเปิดอยู่ที่นะครับโน่นเลย นะครับเจ็ดแสนนะครับ ราคานี้นะครับ ผม ไม่ลดแล้วก็ไม่อยากได้เพิ่มนะครับ อยากได้ประมาณนี้ ถ้ามีคนสนใจนะ ซึ่งเป็นเหรียญที่ไม่บวมนะครับ ท่านผู้ชมดูดินะครับ ถ้าเหรียญเก๊มันก็ต้องบวมถูกไหมนะครับ ซึ่งตัวตัดนี้นะครับ เป็นตัวตัด ธรรมชาตินะครับ ดูวิวัฒนาการของตัวตัดให้ดีๆนะครับท่านผู้ชม ครับตัวตัดจะประมาณนี้นะครับ เหรียญก็จะอยู่ในประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมพลิกด้านหลังไปครับปึ๊บนี่ ด้านหลังก็จะเขียนแบบนี้นะครับ ที่ระลึกในการถวายภัตตาหาร วัดปากน้ำภาษีเจริญ ธนบุรีนะครับ นี่เหรียญ ซึ่งเหรียญนี้นะครับ หายากมากนะครับ ซึ่งมีคนนะครับตามหาเหรียญของหลวงพ่อเป็นจำนวนมากนะครับ นี่เห็นไหมครับ คมชัดไหมครับท่านผู้ชมนะ คมชัดมากนะครับท่านผู้ชม นี่ด้านหลัง เหรียญนี้นะครับ ก็จะมีสองบล็อกด้วยกันนะครับ อ่าหมายถึงว่าเหรียญเนื้อเงิน แล้วก็มีแยกบล็อกอีกก็คือบล็อกที่มีจุดตรงกลางนะครับ นี่ถ้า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 ท่านผู้ชมเห็นไกลๆครับ จะมีบล็อก ตรงนี้ครับ จะเป็นบล็อกที่นิยมนะครับ จุดตรงกลางนะครับ จะเล่นหากันเยอะมากนะครับอ่าเดี๋ยวผมพลิกให้ดูอีกข้างนึง นี่ ข้างนี้นะครับ ตัวตัดข้างนึงนี่ ตัวตัดก็จะประมาณนี้ครับ เหรียญก็จะประมาณนี้ เหรียญไม่ได้หนาอะไรนะครับ นี่ ใครจะมองว่าเก๊หรือแท้ยังไงไม่รู้ แต่ส่วนตัวผมชอบนะ ส่วนตัวผมชอบเหรียญนี้นะครับ ซึ่งผมลองลองฟังคำที่ทุกคนบอกนะว่า เอาลองเอาให้เซียนดูซิ เซียนจะดูแท้ไหมอย่างเงี้ย ก็ก็ดูก็ตีเป็นเก๊กันหมดนะ แต่ผมไม่สนใจนะครับ แต่ว่าผมชอบ อันนั้นเองนะครับ และเหรียญมันไม่บวมด้วยนะครับ เหรียญบางนะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ ของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ นี่ นะครับ อ่ะ ในเมื่อท่านผู้ชมดูภาพรวมหมดแล้วนะครับ ก็ทั้งสี่ด้านนะครับ ก็เหรียญนี้นะครับ อยู่ในวงการเนี้ย ผมว่านะมัน มีไม่ถึงมีไม่กี่คนนะครับ เหรียญเนี้ยที่เรียนหาในวงการ มีถึงสิบหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่หายากมากนะครับ ซึ่งดูจากหน้าตาของเหรียญนี้ก็คมชัดนะครับ ภาพไม่เบลอนะครับ ตัวหนังสือคมเม็ดไข่ปลาที่อยู่รอบเนี้ย กลมๆเนี้ย ต้องคมนะครับ ถ้าของเก๊มันจะเบลอนะครับ นะ อืม ก็นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรที่จะ พูดแล้วนะครับ ก็เป็นการรีวิวนะครับ จบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ผมขอกล่าวสวัสดีครับ